รู้เปล่าเพื่อนๆ ถ้าใครอยากกินบาร์บีคอนพรีเมียมนะ ต้องมาที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเท่านั้นคอนเซปต์ใหม่ของดีจัดเต็มที่นี่ที่เดียวเพื่อนๆ
คอน เพื่อน
ตอนนี้บิ๊กอยู่ที่บาร์บีคอนสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตอนนี้เขามากับคอนเซปต์ใหม่นะ
เก้า
เปลี่ยนหมดทั้งร้านเลยน่านั่งมากดูดควันก็มีชาร์จมือถือก็มี
ที่ ที่
และที่สำคัญนะพรีเมียม
และ
beef เนื้อวากิวหลากหลายส่วนที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นย้ำเลยนะ
เนื้อ ย้ำ
มีแค่สาขาปิ่นเกล้าสาขาเดียวเท่านั้นเมนูแรกเลยชุด
เมนู
trio เนื้อวากิวใบพายสันคอคารุบิชุดนี้
มี ชุด
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเองนี้เรียกว่าชุดก้อนวากิวชุดนี้นะจะมีคารูบิใบพายสันคอนี้ชุดครอบครัวราคา
ชุด ชุด ชุด
แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเมนูนี้ลิ้นวัวอาร์เจนตินาซอสต้นหอมตัวนี้นะขอบอกเลยนุ่มหนึบสุดๆเมนูนี้แซลมอนแซ่บเป็นแซลมอนสดๆจากนอร์เวย์เนื้อนุ่มตัวน้ำยำแซ่บสุดๆเมนูนี้นะก็โคตรพิเศษเบคอนหมูกรอบหมูกรอบที่รสชาติคล้ายเบคอนเลยข้นกรอบอร่อยเมนูนี้ก็พิเศษยุเกะแซลมอนกินต้องคนให้เข้ากันก่อนนะรสชาติเผ็ดละมุนอร่อยกันที่เมนูชีสทะเลบอมมาบนกระทะเหล็กร้อนๆนะชีสหอมสุดๆเมนูนี้นะคูชิคัตสึรวมออกมากรอบอร่อยไม่อมน้ำมันเมนูนี้เบคอนชีสโรลร้อนๆนะชีสโคตรยืดเมนูนี้ชุดรวมทะเลพิเศษกุ้งจัมโบ้สดให้เยอะแน่นจานสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ่ะมีซาซิมิแซลมอนด้วยนะเมนูนี้ฮอกไกโดพุดดิ้งรสชาติพุดดิ้งรสชาติเหมือนบิ๊กไปกินที่ฮอกไกโดมาเลยจริงๆเพื่อนคนไหนอยากกินของพรีเมียมทั้งหมดที่บิ๊กบอกมาต้องมาที่บาร์บีคอนสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเท่านั้นอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
เม ตัว เม เป็น ตัว เม เป็น เข้ม เม ก่อน รส มาต่อ เสิร์ฟ เม ทอด เม กิน เม ของ ที่ เม ตัว รส จริง ต้อง ของ